หากท่านอาจารย์ต้องการที่จะประกาศหรือแจ้งข้อมูลใดๆใน DLearn ให้แก่ผู้เรียน สามารถทำได้ผ่านกระดานเสวนา จะมีวิธีการทำอย่างไรนั้น ไปติดตามกันเลยนะคะ
วิธีการสร้างกระดานเสวนาในห้องเรียนออนไลน์หรือ DLearn นะคะ หากท่านอาจารย์มีประกาศหรือมีข้อมูลใดๆที่อยากจะแจ้งให้แก่ผู้เรียน สามารถสร้างในห้องเรียนออนไลน์นี้ได้ผ่านการใช้งานในกระดานเสวนา ก่อนอื่นเราจะมาสร้างตัวกระทู้หรือกระดานที่ว่านี้ภายใต้หัวข้อที่ 8 เรื่องกระดานเสวนานะคะ ก็เริ่มที่ตัวเลือกฟันเฟืองเหมือนเดิมเลยนะคะ หลังจากนั้นเลือกเริ่มการแก้ไขในหน้านี้ เราก็เลื่อนลงมานะคะ แล้วก็ดูอยู่ที่หัวข้อที่ 8 กระดานเสวนา วันนี้จะแนะนำการใช้งานกระดานเสวนา 2 รูปแบบด้วยกัน รูปแบบแรกจะเป็นกระดานทั่วไปอย่าง กระดานทั่วไปกับกระดานหัวข้อเดียวอย่างง่ายนะคะ ตัวกระดานทั่วไปนี้นะคะ มีความแตกต่างกับหัวข้อเดียวก็คือกระดานทั่วไปสามารถสร้างกระทู้ย่อยได้ ตัวอย่างที่จะเอามาแนะนำท่านจะเป็นเรื่องของการแจ้งข่าวสารที่เป็นการประกาศเกรดประกาศคะแนน แล้วเดี๋ยวจะแบ่งเป็น2กระทู้ก็คือกระทู้ของเกรดวิชาออกแบบห้องเรียนออนไลน์ในภาคเรียน 2-62 และภาคเรียนซัมเมอร์ 62 นะคะ ก็จะได้เห็นว่าในรูปแบบของกระดานทั่วไปมันสร้างหัวข้อย่อยแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างไร ส่วนกระดานหัวข้อเดียวอย่างง่าย เราสามารถนำมาใช้ในเรื่องของการสั่งงานได้ ให้ผู้เรียนเข้ามาส่งงานผ่านกระดานได้ ให้คะแนนได้ เราสามารถตั้งค่าได้นะคะ แล้วนอกเหนือจากนี้ข้อดีของมันในกระดานหัวข้อเดียวก็คือคนที่เข้ามาส่งงานในนี้จะเห็นงานที่มีการส่งมาก่อนหน้าได้ด้วย นะคะ ตรงนี้ก็เป็นข้อดีนะคะ ถ้าเป็นการส่งงานแผน assignment คือ แต่ละคนต่างคนต่างส่งจะไม่เห็นงานของใคร แต่ถ้าเป็นกระดาน หัวข้อเดียวอย่างง่าย สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลนะคะ โดยที่เข้ามาส่งไว้ก่อน แล้วก็เข้าไปดูงานเพื่อน แล้วเราค่อยส่งต่อ สามารถเลือกทำแบบนี้ได้ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของการใช้กระดานในเรื่องของนำมาใช้ในการ จัดเป็นกิจกรรม แล้วก็สั่งงาน แล้วก็สามารถให้คะแนน งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มตัวแรกเลยนะคะ เป็นกระดาน เสวนาอย่างง่ายนะคะ เลือกเพิ่มกิจกรรมแล้วเลือกกระดานเสวนา จากนั้นกดเพิ่ม ก็จะเข้ามาสู่นะคะกระดานเสวนา ซึ่งมันจะลงในหัวข้อที่ 8 วงเล็บ วันที่ 20 ถึง 26 กรกฎาคม 63 เดี๋ยวเราใส่ชื่อกระดานลงไปก่อน ซึ่งในที่นี้ก็คือจะ ประกาศแล้วก็แจ้งเกรดของรายวิชาออกแบบห้องเรียนออนไลน์นี้ ชื่อกระดานนี้ขอใช้คำสั้นๆว่าแจ้งเกรดนะคะ ส่วนตัวข้อความนะคะก็จะปรับให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็เป็นตัวหนา ประเภทของกระดานเลือกกระดานทั่วไป หลังจากนั้นกดบันทึกและกลับไปยังหน้ารายวิชา ที่ใต้หัวข้อของหัวข้อที่ 8 ก็จะเห็นว่ามีกระดานแจ้งเกรด เพิ่มขึ้นมา แล้วคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาสร้างกระทู้ย่อยกันนะคะ เลือกที่กระดานแจ้งเกรด เมื่อเข้ามาสู่หน้ากระดานแล้วเราก็จะตั้งกระทู้กดเลือกตั้งกระทู้ค่ะ ก็จะขึ้นกระทู้ใหม่ ท่านอาจารย์ต้องใส่ชื่อหัวข้อแล้วก็ข้อความที่ต้องการจะแจ้ง ในที่นี้ก็ขอเป็นการออกเกรด ของภาค 2-62 ก่อนแล้วกันนะคะ อันนี้ก็คัดลอกมา เดี๋ยวจะแจ้งเกรด และนี่เดี๋ยวปรับ รูปแบบของตัวอักษรนิดนึง หลังจากนั้น อาจารย์ก็สามารถใส่ข้อมูลลงไปได้เลย ข้อมูลตรงนี้เตรียมเอาไว้แล้วนะคะ เป็นตัว Excel ในที่นี้จะยกตัวอย่าง 2 แบบก็คือคัดลอกข้อความลงไปแล้วเอาไปวางกับแบบที่ 2 คือ Capture เป็นภาพเอาไว้แล้วนะคะ จะได้เห็นว่าเราสามารถทำได้ทั้ง 2 แบบ หลังจากนั้นถ้าอาจารย์มากดวางค่ะ ตรงรูปแบบนี้นะคะ เพื่อความสวยงามอาจจะเลือกรูปแบบ ตรงนี้ก็โชว์เครื่องมือที่เขาซ่อนอยู่แล้วก็จัดกลางได้ หลังจากนั้นนะคะเลื่อนลงมาค่ะ ตรงนี้เราสามารถแนบไฟล์ก็ได้นะคะ แล้วเราก็กดโพสต์ค่ะ ลองเข้าไปดูนะคะ จะเห็นว่ามีกระทู้เพิ่มขึ้นมาที่อยู่ใต้กระดานแจ้งเกรด เราก็จะเห็นตัว รหัสนักศึกษาเห็นคะแนนกลางภาคปลายภาคคะแนนจิตพิสัยคะแนนรวมและเกรดของเด็ก ตรงนี้ นักศึกษาก็สามารถเข้ามาตอบ หรือมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถส่งคำถามไว้โดยเลือกกดตอบ นะคะแล้วก็จะมีข้อความตรงนี้ขึ้นก็คือก็เขียนข้อความได้เลยสงสัยคะแนนค่ะสมมุตินะคะ ก็สามารถแจ้งตรงนี้เอาไว้ได้แล้วก็บอกชื่อบอกอะไรก็ว่ากันไปนะคะอันนี้แล้วก็กดโพสต์ ก็จะเห็นว่ามีกระทู้เพิ่มมา1กระทู้ที่ตอบกระทู้ก่อนหน้านี้ นะคะคราวนี้ลองมาดูการตั้งกระทู้ที่2หลังจากที่เราได้ตั้งกระทู้แรกไปแล้วเดี๋ยวจะตั้งกระทู้ที่2ท่านก็กดเพิ่มหลังจากนั้นท่านก็เพิ่มนะคะตัวหัวข้อ อันนี้ก็คือสมมุติเป็นจะแจ้งเกรดซัมเมอร์นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวปรับขนาดตัวอักษร ให้ใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็เป็นตัวหนา เดี๋ยวในตัวอย่างนี้ขอลองเป็นแนบภาพบ้างนะคะเราสามารถแนบภาพได้นอกจากการพิมพ์แล้วยังสามารถแนบภาพได้อันนี้ก็เป็นที่อยู่ของภาพที่ได้ทำการ capture รอไว้แล้วแล้วก็กดมาวาง ข้อดีของการใช้ภาพก็คือ นะคะมันจะมีความสวยงามแล้วมันจะตรึงทุกอย่างเอาไว้อยู่ใน ลักษณะของภาพถ่าย หลังจากนั้นท่านอาจารย์กดโพสต์ อันนี้ก็ถูกแก้ไขแล้วก็จะเห็นว่าภายใต้กระดานหลักคือการแจ้งเกรด ก็จะมีข้อความแจ้งไว้ว่าจะมีการประกาศคะแนนและเกรดของรายวิชาออกแบบห้องเรียนออนไลน์มีกระทู้ย่อยขึ้นมา2กระทู้ได้แก่ภาคเรียน 2-62 ภาคเรียนซัมเมอร์ เข้าไปดูภาคเรียนซัมเมอร์ก็จะเห็น ภาพที่เมื่อกี้เราได้อัพไฟล์ไว้นะคะ ทั้งนี้ในตัวอย่างนี้ท่านอาจารย์สามารถที่จะนำไปประยุกต์ในเรื่องของการสั่งงานแล้วเป็นงานกลุ่มและอยากจะให้เฉพาะกลุ่มนั้นเข้ามาแสดงความคิดเห็นหรือถามตอบหรือส่งงานผ่านกระทู้ก็สามารถทำได้ อีกรูปแบบหนึ่งจะแนะนำเป็นการสร้างกระทู้หัวข้อเดียวอย่างง่าย เราก็ไปที่เพิ่มกิจกรรมหรือแหล่งข้อมูล เลือกกระดานเสวนากดเพิ่ม แล้วก็ใส่ชื่อกระดานเข้าไป นะคะสมมุติว่าตรงนี้กระดานเตรียมเอาไว้แล้วก็คืออยากจะให้ทุกท่านเนี่ยเข้ามาตอบความคิดเห็นเรื่องของการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ เราจะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันทุกท่านก็สามารถเข้ามาได้แล้วเราก็ตั้งชื่อกระดานหน่อย อาจจะเป็นการสั่งงานไปเลยก็คือนี่คือการบ้าน ชิ้นที่1ให้เข้ามา ตอบที่นี่นะคะซึ่งตรงข้อความหรือชื่อกระดานนี้ท่านอาจารย์สามารถที่จะเอาไปปรับแต่งได้เลยนะคะอันนี้ก็ยกเป็นตัวอย่างก่อน หลังจากนั้นก็ปรับขนาดตัวอักษรนิดนึงตรงนี้ก็ เป็นการเรียนการสอนออนไลน์ ในตรงนี้ถ้าอาจารย์ก็ต้องปรับนิดนึงนะคะ ตรงประเภทกระดานให้เป็น กระดานหัวข้อเดียวอย่างง่าย ตรงนี้เราสามารถตั้งค่าของการสั่งงานว่าถ้าใครส่งงานมาจะได้คะแนนได้โดยกดเลือกเรตติ้งนะคะ แล้วก็เลือก type ของเรตติ้งให้เป็นแบบใดก็ได้ตามที่อาจารย์อยากจะให้เป็น เช่น เขาเข้ามาตอบได้หลายครั้ง ก็อยากจะให้คะแนนเฉลี่ยของเขาเป็นคะแนนสรุป หรืออาจจะนับจำนวนของกระทู้ที่เขาเข้ามาตอบ หรืออาจจะใช้คะแนนสูงสุดที่อาจารย์ได้ให้ ตรงนี้อาจารย์สามารถให้คะแนน คืออ่านแล้วเข้าไปกรอกคะแนนให้รายกระทู้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็แล้วแต่ท่านอาจารย์ เดี๋ยวในที่นี้ขอยกตัวอย่างเป็นคะแนนเฉลี่ยแล้วกัน อยากให้เข้ามาตอบกันหลายๆครั้ง แล้วเดี๋ยวแต่ละครั้งพอให้คะแนนเสร็จก็จะสรุปเป็นคะแนนเฉลี่ย ตรงนี้ก็เลือกประเภทของการวัดนะคะ ขอเลือกเป็นแบบ ให้เป็นคะแนน แล้วเดี๋ยวให้2คะแนน ใครตอบได้2คะแนนนะคะ ก็ตั้งค่าแค่นี้เองค่ะ แล้วเราก็กดบันทึกแล้วกลับไปยังหน้ารายวิชา ก็จะเห็นว่าตรงนี้มีกระดานขึ้นแล้วนะคะ ลองเข้าไปดูนะคะ ก็จะมีการบ้านชิ้นที่1ให้เข้ามาตอบที่นี่ แล้วก็มีคำถามว่าให้ท่านเข้ามาแสดงความคิดเห็นการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ วิธีการตอบนะคะ เราก็กดตอบ แล้วหลังจากนั้นเราก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการที่จะแสดงความคิดเห็นลงไปได้เลย หลังจากนั้นท่านอาจารย์ก็กดโพสต์นะคะ หรือท่านอาจารย์จะแนบไฟล์ก็ได้นะคะ เมื่อนักศึกษาเข้ามาตอบแล้วท่านอาจารย์อยากจะ ตอบความคิดเห็นเป็นรายคน ท่านอาจารย์ก็สามารถเข้าไปกดตอบตรงนี้ได้เลยเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ ก็สำหรับนะคะในเรื่องของการสร้างกระดานเสวนาก็ ขอฝากไว้2แบบด้วยกันนะคะ ก็คือการสร้างกระดานทั่วไปกับการสร้างกระดานหัวข้อเดียวอย่างง่ายนะคะ สำหรับตอนนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ